สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ใครมีการบ้านบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยขออภัยด้วยนะคะที่ต้องรีบลงคลิปตอน4โมงเพราะเดี๋ยวของฟรีมันจะหมดก่อนเพราะมันทำง่ายภายใน 5 นาทีค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นมงกุฎหลุยที่ 15 นะคะของฝรั่งเศสนั่นเอง แจกทั้งหมด 5,000 ชิ้น และชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นกรอบรูปสีทองแบบนี้นะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ 2,500 ชิ้นใครอยากได้รีบทำเลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นชุดนะคะที่เป็นพีระมิดแบบนี้พี่แป้งก็งงเหมือนกันว่าทำไมมีคนได้ของแล้วนะคะ ซึ่งเขาแจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้นถือว่าสวยอยู่เด้อ และชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นชุดของโมนาลิซานะคะน้องๆ แจกแค่ 1,000 ชิ้นเช่นกันใครอยากได้ไปดูกันเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม สอนน้องๆเล่นตั้งแต่ต้นยันจบแล้วได้ของเลยนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะให้กดนะคะ ปุ่มตามพี่แป้งได้เลยจากนั้นมันจะให้เรากด claim login ประจำวันนะคะน้องๆจะได้มาเหมือนพี่แป้งคือ 400 เหรียญนะคะ จากนั้นเดินเข้าประตูวาร์ปเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็คุยกับคนนี้ก่อนนะคะน้องๆเพื่อทำการเปิด quest นั่นเองจากนั้นพอคุยเสร็จปั๊บเรียบร้อยนะคะ ด้านขวาจะมีรูปรถอยู่น้องจักรยานออกมานะคะ แล้วขี่วนไปทางขวามือ แล้วกดลูกตาสีขาวๆแบบนี้นะคะน้องๆแล้วก็ไปอันนึงแล้วก็กดลูกตาแล้วกดปุ่มสีดำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 10 อันหรือ 10 รูปนั่นเองน้องๆก็วนดูว่าอันไหนที่น้องๆยังไม่กดนะ ซึ่งบอกเลยว่ามันง่ายมากๆ เมื่อเรากดมาเนี่ยน้องจะเห็นว่าด้านซ้ายมือของเราเนี่ยเหรียญเราจะได้เพิ่ม เพราะเราจะต้องเอาเหรียญเนี่ยแหละค่ะน้องๆไปแลกของฟรี ซึ่งวันนี้น้องๆได้แน่นอนคือมงกุฎหลุยที่ 15 นะคะ จากนั้นมาที่รูปโมนาลิซาเหมือนเดิมค่ะ จะมีไกด์ยืนอยู่ จากนั้นให้น้องกดคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราจะต้องทำแบบสอบถามหรือแบบข้อสอบนั่นเอง ซึ่งพี่แป้งมีเฉลยให้น้องๆนะคะ น้องๆก็ซูมดูนะคะว่า แต่ละข้อต้องตอบยังไงบ้าง ซึ่งมันอาจจะสลับข้อก็ได้ ดูพี่แป้งเป็นแนวทางก็ได้ค่ะว่าพี่ตอบข้อไหนนะคะ หรือให้น้องๆนะคะแคปเวลาพี่แป้งตอบนะคะ ว่าแต่ละอันตอบยังไงนะ เพราะพี่กลัวมันสลับข้อแล้วน้องๆจะตอบผิด เพราะหากน้องๆตอบผิดน้องๆต้องมาทำใหม่ในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ อาจจะไม่ทันของฟรีด้วย ไม่ต้องลุ้นนะคะน้องๆเขาไม่ได้จับเวลานะคะ เพียงแค่น้องๆดูคำตอบดีๆ แล้วก็ตอบไปนะ เพราะน้องเห็นว่าตัวเองนะคะ มีเหรียญเกิน 1,000 แล้วให้น้องกดวาร์ปนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จากนั้นก็ขี่จักรยานมาที่เดิมเลยค่ะน้องๆ คือตรงที่มีคนมุงอยู่เยอะๆ จากนั้นให้น้องๆนะคะทำการกด E ได้เลย น้องๆจะเห็นว่ามีของฟรีอะไรบ้างนะคะอย่างกรอบรูปเนี่ยใช้ 2,500 เหรียญใช่ไหมคะมงกุฎเนี่ยใช้ 1,000 เหรียญ และชุดนะคะ 2 ชุดนี้ใช้ทั้งหมด 5,000 เหรียญอย่างละชุดค่ะ วันนี้สามารถแลกมงกุฎได้แน่นอน กดที่มงกุฎแล้วกด redeem ได้เลยค่ะ สมมติกดแล้วมันขึ้น error ผิดพลาดให้กดอีกรอบนึงก็ได้นะคะน้องๆเพราะพี่แป้งก็พลาดเหมือนกัน จากนั้นนะคะ ใครที่อยากได้ของฟรีชิ้นอื่นๆเนี่ยน้องๆก็เข้ามา login ตามวันพรุ่งนี้ได้แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย